ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนด้วยครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีข่าวดีนะครับตามที่บูมน้อยได้มีการนะครับบอกออกไปตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า จะมีข่าวดีนะครับผมในสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็คือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม ได้แจ้ง ข้อกล่าวหาเพิ่มนะครับสำหรับคดีน้องชมพู่นะครับก็คือข้อหาที่สี่นะครับเป็นข้อหานะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับซึ่งข้อหานี้ นะครับตามความคิดของบูมเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับน่าจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานหรือว่ามีหลักฐานที่เพียงพอในการที่จะตั้งข้อหานี้ขึ้นมานะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับโดยเจตนาเล็งเห็นผลซึ่งโทษนะครับผมมีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับผมในข้อหานี้แต่ไม่ใช่ว่า ผู้ต้องหาหรือผู้ที่กระทำความผิดนะครับในข้อหานี้ทุกๆคนจะมีความผิดเสมอไปนะอันนี้บูมน้อยต้องบอกไว้ก่อนไม่ได้เข้าข้างใครนะครับในตัวของผู้ต้องหาก็ต้องมีการนำสืบพยานหรือว่าต้องไปต่อสู้ในศาลนะครับตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปแต่วันนี้นะครับในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการตั้งข้อกล่าวหานี้ก็ทำให้นะครับหลายคนได้เห็นแล้วว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็น่าจะมีหลักฐานแล้วก็ ก็ไม่น่าจะมีเขาเอ่ยอะไรก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะ สมแก่การเวลาที่ทำงานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีมานะครับบูมบอกไว้เลยนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาจะทำอะไรเขาไม่ได้มาบอกยูทูบเบอร์เขาไม่ได้มาบอกสื่อมวลชนทุกเรื่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการทำงานทุกวัน นะครับเขาไม่จำเป็นต้องมาบอกยูทูบเบอร์นะครับก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับข่าวดีเรื่องอะไรก็คือเรื่องนี้แหละเพราะว่า บูมก็อยากจะเห็นนะครับ ผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็อยากจะให้ได้รับผลกรรมนั้นนะครับ ก็ทางตัวผู้ต้องหาก็ต้องไปต่อสู้คดีต่อไปนะครับนี่คือเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับเป็นข้อหาที่สี่วันนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงอยากจะบอกนะครับผมเรื่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องผมบอกนะครับแล้วก็ขอฝากเตือนนะครับว่า ผมบอกพวกคุณแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะมีโทษหรือไม่อยากให้มีการปิดช่องโดนไม่อยากจะโดนปิดช่องพวกคุณนะครับก็หยุดพฤติกรรมนะครับ นำเสนอข่าวมั่วๆซะนะครับเพราะว่ามีมีช่องช่องหนึ่งก็คือช่องอะไรนะชอชอชอ Channel นะครับผมชอ Channel มีการนะครับช่องนะครับโดนบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยนะครับว่ายูทูบเบอร์นะครับอย่าไปนำเสนอข่าวในทางกระบวนการเกี่ยวกับคดีนะครับให้มัน ให้มันให้ประชาชนคนไทยเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นช่องของคุณจะเป็นช่องที่ เขาเรียกว่ามีผลต่อมีเป็นภัยต่อสังคมอ่ะเออผมผมก็บอกไม่ถูกแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อำนาจของรัฐนะคือเขามีอำนาจเต็มที่ที่จะเข้ามานะครับปิดช่อง YouTube เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดีๆนะครับการปิดช่อง YouTube ของยูทูบเบอร์มันไม่ได้เกี่ยวกับการคนโทรคนกดรายงานนะแต่มันเกี่ยวกับการที่นะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐซึ่งเขานะครับจะมีการนะครับแจ้งเรื่องนะครับไปยังบริษัท Google นะครับบูมก็บอกไว้โดยตลอดด้วยความหวังดีนะครับยูทูบเบอร์อย่านำเสนอข่าวมั่วๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบูมขอมาเคลียร์ประเด็นเรื่อง ไฟส่องกบอะไรหนุ่มรถไถอ่ะมันไม่มีอยู่จริงนะเพราะฉะนั้นหยุดพฤติกรรมนี้ซะถ้ายูทูบเบอร์ไม่อยากจะติดคุกนะครับนี่ผมไม่ได้ข่มขู่นะครับขนาดผมนี่ยังไม่กล้าก้าวล่วงถึงจุดนั้นเลยนะครับ เรื่องอ่าประเด็นหนุ่มรถไถพอดีคืนนั้นผมไปหาแม่สาวิตรีใช่ไหมครับแล้วทีนี้ เพื่อนของพี่หมวยอ่ะที่ที่ไปด้วยกันที่เป็นผู้หญิงก็คืออ่ะพี่เอเนาะขออนุญาตกล่าวถึงพี่เอพี่เอซึ่งเป็นเพื่อนพี่หมวยที่ไปกับบูมไปหาแม่สาวิตรีวันนั้นน่ะเขารู้จักกันกับหน่วยสืบชุดนี้นะครับเขารู้จักกันนะครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับที่เรียนอะไรด้วยที่แบบ รู้จักกันน่ะเออแล้วทีนี้ ทางชุดสืบนะครับเขามีการไลน์มาหาเพื่อนของพี่หมวย แล้วก็โทรมาหาเพื่อนพี่หมวยบอกว่าจะไปอัน จะไปใต้กบจะไปใต้ปลาหน่อยไหมจะไปใต้ปลาจะไปตกปลาหน่อยไหม เขาก็เลยนะครับให้เพื่อนพี่หมวยถามกับพ่ออนามัยนะครับว่ามีไฟฉายไหมเขาจะมายืม เออนะครับแล้วทีนี้เพื่อนพี่หมวยก็เลยบอกว่ามีนะครับทางตำรวจก็เลยมายืมไฟฉายนะครับเอาไปใช้จิปาถะนะครับใช้ส่องเอ่อทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งทั้งส่องตกปลาแล้วก็ทั้งทั้งเฝ้ายามคืนนั่นเนี่ยพี่น้องเพราะว่าไฟไฟของตำรวจแบตหมดแล้วคืนนั้นอ่ะเป็นคืนที่พ่ออนามัยแม่สาวิตรีกับบูมน้อยกับป้าถอนแล้วก็ทุกคนนั่งทานข้าวด้วยกันสวนเสเฮฮากันมันบ่ล่ะเพราะฉะนั้นนะครับผม มันมีแค่นั้นจริงๆนะครับยูทูบเบอร์อย่าเอาไปเป็นประเด็น อย่าเอาไปเล่นนะครับอย่าไปหาว่าโอ้โหบางช่องก็เอาไปโยงประเด็นบอกว่าตำรวจมาหาหนุ่มรถไถโดนจับแน่นะครับต่อให้คุณต่อให้ยูทูบเบอร์คุณไม่ระบุชื่อเขาก็รู้ว่าคุณหมายถึงพ่ออนามัยใช่ไหมเพราะว่าพ่ออนามัยแกมีรถไถถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดดีๆนะครับอย่าเห็นแก่ยอดวิวบางช่องไม่มีอะไรก็ไปหาว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมรู้จักอย่างตำรวจนายใหญ่มีการส่งข่าวออกมาว่าหนุ่มรถไถโดนจับเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับวันนี้เวลาตำรวจเขาจะทำอะไรเขาไม่บอกพวกคุณหรอกยิ่งนะครับมียูทูบเบอร์เยอะเขาจะยิ่งเก็บเงียบจำไว้นะครับยิ่งมียูทูบเบอร์เยอะนะครับผมก็จะยิ่ง เก็บเอ้ยเขาก็จะยิ่งเก็บเงียบ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเราต้อง save ผู้สูญเสียเราต้องให้กำลังใจแม่สาวิตรีถามว่าสิ่งที่บูมทำทุกวันนี้บูมไม่ได้อยากจะออกมาเอาหน้าหรือว่าอยากจะออกมาเอาเห็นแก่ยอดวิวถ้าผมเห็นแก่ยอดวิวผมนำเสนอข่าว อ่าน้องชมพู่มาโดยตลอดแล้วสิถูกไหมครับเพราะทุกคนก็รู้ว่าผมอยู่ใกล้แม่สาวิตรีนะครับผมสามารถเล่นคอนเทนต์นี้ได้เลยนะครับข้อมูลผมก็มีแต่ผมไม่พูดนะครับผมต้องการ save แม่ save ผู้สูญเสียผมรู้ว่าคำพูดอะไรที่มันพูดแล้วทำให้แม่สาวิตรีลำบากใจ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เอ่อคือผมจะไม่พูดอะไรที่ทำให้แม่สาวิตรีต้องอยู่ยากหรือลำบากใจแต่ในเรื่องของกระรอกเนี่ยผมต้องออกมาพูด save ตัวเองผมปกป้องตัวเองเพราะกระรอกมีการก้าวล่วงถึงเกี่ยวกับการค้าขายของบูมน้อยนะครับแล้วก็นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมติดใจนะครับที่ผมติดใจในเรื่องของแม่สาวิตรีจากคำพูดแม่สาวิตรี แม่สาวิตรีบอกว่า ถ้าอยากถ้าบูมอยากดังอ่ะ บูมด่าแม่สิแล้วบูมจะดัง คือในใจผมเนี่ยโอ้โหผมแทบจะร้องไห้เลยครับเพราะว่า คือเหมือนมันมีคนไปด่าแกเยอะ อืมแล้วก็คือญาติพี่น้องด่าแกไงญาติพี่น้องตัวเองด่าแก แกก็เลยบอกให้บอกบูมว่าบูมด่าแม่สิแล้วบูมจะดัง ผมก็เลยสะเทือนใจมากเลยแบบเฮ้ยคือแบบ มันรู้สึกแบบ รู้สึกแบบเสียใจแทนแกนะครับแล้วทีนี้ถามว่าทำไมผมจึงออกมานะครับแฉพฤติกรรมอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งหนึ่งผมไม่เคยเข้าหาเขาผมไม่เคยเข้าหาตัวชัยพวยแล้วก็คุณ คุณอ่ะคุณตุ๋ยก็ได้เออผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยเข้าหาเขาถ้าผมเข้าหาปุ๊บนะครับก็จะโดนยูทูบเบอร์ จ้องมองว่าบูมมึงเข้าไปรบกวนอะไรหรือเปล่าลุงกับป้าหรือเปล่าคือผมเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งเข้าหายากแล้วทีนี้ผมก็บอกแล้วว่าถ้าผมไม่เจอปัญหาอะไรมา อยู่ในนั้นอ่ะผมจะไม่พูดตลอดเวลาสี่เดือนนะครับมันมีประเด็นดราม่าเกือบทุกวันยูทูบเบอร์มีการแข่งแย่งผลประโยชน์กันอิจฉากันยูทูบเบอร์มีการอิจฉากันจริงแล้วผมก็ได้รับรู้มารู้เห็นมาโดยตลอดแต่ผมเลือกที่จะเก็บเงียบตลอดระยะเวลาสี่เดือนเพราะฉะนั้นก็วอนนะครับ เอฟ ซี ข้างไข่เข้าใจผมในจุดนี้เข้าใจผมในส่วนนี้ด้วยว่าในสิ่งที่ผมออกมาพูดผมมีเจตนาดีไม่ได้ต้องการที่จะออกมาแฉอะไรให้ใครแบบโอ้โหต้องมุดจมดินมันไม่ใช่นะครับแต่ทีนี้ที่ผมออกมาติติงตัวชัยพวยอยู่หน้าจอทีวีผมติติงว่าทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ไปใกล้ชิดเขาแต่เขาเรียกผมไปตำหนิทำไมผมจะให้สัมภาษณ์สื่อมันก็เรื่องของผมใช่ไหมซึ่งวันที่ผมก้าวออกมาจากกกอกนะครับ คือผมมีการให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับแล้วตัวชัยพวยเขาไม่พอใจเขาก็เลยเรียกผมไปตำหนิซึ่งคำที่ผมให้สัมภาษณ์สื่อนั้นนะครับผ่านช่องอมรินทร์ผมไม่ได้ไปนะครับให้สัมภาษณ์ในข้อเสียในในทางที่มันเสียหายเกี่ยวกับเขาแต่เหมือนตัวของชัยพวยเขามีการหวาดระแวงหรือเปล่าหวาดระแวงผมเกินไปหรือเปล่าผมก็เลยมีการเถียงชัยพวยต่อหน้าเลยว่าลุงผมไม่ได้อ่าผมไม่ได้ไปให้สัมภาษณ์ที่มันไม่ดีเกี่ยวกับลุงนะทีนี้ลุงก็แกก็เลยเหมือนกับไม่ยอมแกก็เลยโต้แย้งผม ก็คือแกจะยันยืนยันอย่างเดียวว่าแกไม่อยากจะให้ใครสัมภาษณ์ สื่อใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันเพราะเหตุผลอะไรทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ไปด่าลุงผมก็ชื่นชมลุงอยู่หน้าสื่อเพราะฉะนั้นครับ คำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คิดยังไงจะได้อย่างนั้นในความคิดผมนะตอนนี้ผมเซฟผู้สูญเสียเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราก็จริงแต่ คือผมก็มันไม่ใช่ว่าโอ้โหแม่สาวิตรีมาหามึงแป๊บเดียวมึงก็แบบไปสรรเสริญเยินยอไม่ใช่ข่าวเขาออกโคมโคมถูกไหมครับผมก็ไปเห็นมานะครับอีกฝั่งหนึ่งผมก็เห็นแต่ฝั่งแม่สาวิตรีนี่ผมก็เห็นนะครับต่อให้ผมเห็นไม่เยอะแต่ผมก็รับรู้ว่าเขาคือผู้สูญเสียแล้วชาวบ้านกกอกมีการแบ่งแยกชัดเจนมีการแตกแยกนะครับตัดญาติพี่น้องเพราะเงินทองเพราะฉะนั้นขอวอนยูทูบเบอร์นะครับผมวอนกับวิงบอล ยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้เกลียดทุกคนนะครับอยู่ในบ้านกกอกนี่ผมก็รักหลายคนนะยูทูบเบอร์ผมก็ให้เกียรติหลายคนแต่ผมไม่แต่ผมไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าเขาจะอยู่ยาก นะครับแล้วผมก็ไม่ได้เกลียด เอฟ ซี ข้างไข่ทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากฝากบอกด้วยยูทูบเบอร์ คุณมีข้อมูลนะครับผม คุณอย่าเอาข้อคือแบบคุณไม่มีข้อมูลอะไรเลยยูทูบเบอร์ข้างไข่คุณยูทูบเบอร์สายอวยไปตีแผ่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายหยุดซะไม่งั้นช่องคุณจะโดนปิดผมเตือนคุณเรียบร้อยแล้วนะผมเตือนคุณแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเขาจะมองคุณอยู่ผมบอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาเขาทำอะไรเขาไม่บอกพวกคุณหรอกนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับแย้มมาแล้วว่านะครับตำรวจนะครับมีการตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มหนึ่งข้อหาก็คือฆ่าคนโดยเจตนาซึ่งข้อหานี้นะครับโทษถึงประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตและใช้เงินหลักทรัพย์การการประกันตัวที่สูงมากๆนะครับใช้เงินประกันตัวที่สูงมากๆถ้าเกิดว่าคุณมีเงินไม่เพียงพอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับโอ้บูมอยากจะบอกไว้เลยนะครับแล้วก็อัตราค่าจ้างทนายก็ต้องสูงขึ้นไปตามคดีความถูกไหมครับยิ่งมีคดีสูงนะครับยิ่งมีคดีเยอะนะครับผมทนายก็จะยิ่งทำงานยากขึ้นแล้วทีนี้ค่าวิชาชีพทนายความล่ะครับค่าวิชาชีพทนายก็ต้องสูงขึ้นใช่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นฝากให้สังคมจับตามองในคดีนี้ให้ดีนะครับวันนี้ขอแสดงความดีใจนะครับอย่างน้อยนะครับคนเป็นแม่นะครับก็สบายใจก็โล่งอกนะครับก็มีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นะครับจะลบคำครหาจากสังคมนะครับผมว่าเป็นแม่ฆ่าลูกอย่างงู้นอย่างนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยหูตาสว่างกันได้แล้วนะครับด้วยความเคารพสังคมไทยทุกคนนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนเราอย่ามาฆ่ากันเองนะครับรักทุกคนนะครับ เอฟ ซี ข้างไข่ใครที่มองผมไม่ดีผมไม่ได้ว่าอะไรแต่นะครับในการที่ตำรวจออกมาพูดแบบนี้ออกมานะครับตั้งข้อหาเพิ่มนี้นะครับผมใช่เขาอาจจะไม่ผิดแต่คุณคิดหรือเปล่าตำรวจไม่ได้ตั้งข้อหาฟรีๆตำรวจไม่ได้ตั้งข้อหาวันสองวันตั้งข้อหาตามพยานหลักฐานพยานหลักฐานมีตำรวจจึงตั้งข้อหานี้ขึ้นมาเป็นข้อหาที่สี่ฆ่าคนโดยเจตนาโอเคเนาะนะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะครับ save ผู้สูญเสียกันนะครับสังคมไทย เอฟ ซี ข้างไข่จ๋าหูตาสว่างกันได้แล้วนะคุณจะรักใครชอบใครนะครับไม่มีใครบังคับคุณแต่ความรักของคุณนะครับอย่าเป็นความรักที่หูตาอ่า ที่เป็นอ่า อ่าโดนคนอื่นปิดหูปิดตาคุณนะครับต้องเป็นความรักที่แบบอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงคุณรักได้แต่คุณอย่ามาแสดงความเห็นในการเหยียบย่ำใครอย่ามาแสดงความเห็นที่เหยียบย่ำผู้สูญเสียสิ่งที่พวกผมด่า เอฟ ซี ข้างไข่เพราะอะไรผมงึดสมองว่ามันทำไมถึงไม่หูตาสว่างเออนะครับโอเคพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆเนาะนะครับผมคนไทยรักกันนะสวัสดีครับ